ตำนานพระเจ้าตากจากกรุงแตกสู่การต่อสู้เพื่อกู้ชาติ กรุงศรีอยุธยาล่มสลายลงด้วยน้ำมือพม่า วัดวาอารามและกำแพงเมืองถูกเผาผลาญ ผู้คนไร้บ้านต้องหนีเอาชีวิตรอด เสียงร่ำไห้ดังระงมไปทั่วเมือง ทุกสิ่งถูกทิ้งไว้เพียงเถ้าถ่าน เมื่อพระเจ้าแผ่นดินสิ้นไป บ้านเมืองไร้ผู้ปกครอง หัวเมืองที่พม่าไปไม่ถึงก็ยังคงเป็นสยาม แต่ผู้คนต่างแตกกระสานซ่านเซน บ้างรวมตัวกันเป็นกลุ่มเพื่อเอาชีวิตรอด บ้านเมืองกลายเป็นจลาจลไปทั่ว ท่ามกลางความวุ่นวาย ผู้นำท้องถิ่นเริ่มตั้งตน เจ้าพระยาพิษณุโลกกุมอำนาจทางเหนือ เจ้าพระฝางใช้บารมีพระศาสนาเป็นที่พึ่ง เจ้านครศรีธรรมราชยึดหัวเมืองภาคใต้ กรมหมื่นเทพพิพิธตั้งตัวที่พิมาย ท่ามกลางผู้นำมากมาย พระยาตากก็เริ่มโดดเด่น เดิมเป็นเจ้าเมืองตากผู้มีฝีมือในการรบ ครั้งนี้เขารวบรวมผู้ภักดีเพียงไม่กี่ร้อยคน ทุกคนเต็มใจติดตามแม้ต้องเสี่ยงชีวิต พระยาตากตั้งใจจะฝ่ามรสุมครั้งนี้ให้ได้ พม่าล้อมกรุงไว้อย่างแน่นหนา พระยาตากตัดสินใจฝ่าวงล้อมออกมา กำลังพลเพียงห้าร้อยสู้ศัตรูนับพัน เสียงดาปะทะดังก้องไปทั่วทุ่ง ทุกก้าวคือการเดินผ่านความเป็นความตาย เช้าตรู่ที่บ้านโพสังหาร การรบปะทุขึ้น พระยาตากขึ้นม้าพุ่งชนกองทัพพม่า พลฐานไทยโอบล้อมเข้าตีจากสองด้าน พม่าล้มตายเกลื่อนทุ่ง นี่คือชัยชนะครั้งแรกของพระยาตาก ข่าวชัยชนะของพระยาตากกระจายไปทั่ว ผู้คนที่เคยสิ้นหวังเริ่มมีความหวังอีกครั้ง ชาวบ้านพากันเข้ามาสวามิภักดิ์ เสบียงช้างม้าถูกนำมาถวาย พระยาตากกลายเป็นศูนย์รวมใจของผู้คน พม่ายังไม่ละความพยายาม กองทัพเล็กๆติดตามพระยาตากมา ที่บ้านพรานนก พระองค์วางแผนซุ่มโจมตี เสียงปืนใหญ่ดังสนั่นกลางทุ่ง พม่าพ่ายแพ้และถอยหนีไปอีกครั้ง พระยาตากรู้ว่าพระองค์ต้องมีฐานใหญ่ เป้าหมายของพระองค์คือเมืองจันทบุรี กองทัพเคลื่อนพลผ่านป่าและภูเขา ชาวบ้านสองฟากทางออกมาต้อนรับ ทุกย่างก้าวคือการเดินทางเพื่อกู้ชาติ เจ้าพระยาจันทบุรีแซงทำทีเป็นมิตร พระองค์ส่งทูตออกมาเชื้อเชิญ แต่แท้จริงแล้วคิดกำจัดพระยาตาก พระยาตากจับพิรุธได้ทันที พระองค์ตัดสินใจไม่ตกหลุมพราง พระยาตากเห็นว่าไม่อาจรอช้าได้ พระองค์ตัดสินใจชิงตีเมืองจันทบุรีทันที ยามค่ำคืนกองทัพเริ่มเคลื่อนไหว ช้างศึกพุ่งชนประตูเมืองอย่างแรง เสียงโห่ร้องสะท้านไปทั้งฟ้า กำแพงเมืองเต็มไปด้วยนักรบที่ตั้งรับ ธนูและหอกถูกสาดลงมาไม่ขาดสาย ทหารพระยาตากบุกขึ้นกำแพงด้วยใจกล้า เปลวไฟเริ่มลามไปทั่วเมือง การต่อสู้ยืดเยื้อกลางดึกอันมืดมิด ในที่สุดประตูเมืองก็แตกกระจาย ช้างศึกพังบานไม้จนยับเยิน กองทัพพระยาตากทะลักเข้าสู่เมือง กองกำลังฝ่ายรับเริ่มถอยหนี ความพ่ายแพ้ของเมืองใกล้เข้ามาแล้ว พระยาจันทบุรีรู้ว่าตนสู้ต่อไม่ไหว พระองค์พาครอบครัวหนีทางน้ำ เมืองเบื้องหลังลุกเป็นไฟแดงฉาน ผู้ติดตามต่างเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ชะตาของจันทบุรีถูกตัดสินแล้ว พระยาตากยึดเมืองจันทบุรีได้สำเร็จ ทหารเข้าควบคุมบ้านเมืองอย่างรวดเร็ว ผู้คนออกมากราบคารวะผู้พิชิต เถ้าถ่านยังคงคุกรุ่นไปทั่วเมือง แต่รุ่งอรุณใหม่กำลังมาถึง พระยาตากไม่คิดทำร้ายชาวเมือง พระองค์แสดงเมตตาต่อผู้ที่เคยเป็นศัตรู ชาวบ้านได้รับอนุญาตให้กลับถิ่นฐาน น้ำใจของพระยาตากสร้างศรัทธามากขึ้น ทุกคนเริ่มมองเห็นความหวังในตัวเขา หลังจากยึดจันทบุรี พระยาตากยังไม่หยุด พระองค์เคลื่อนทัพปราบก๊กเล็กๆรอบเมือง ผู้ที่ดื้อดึงถูกตีแตกอย่างรวดเร็ว ผู้ที่ยอมสวามิภักดิ์ได้รับความเมตตา อำนาจของพระยาตากมั่นคงขึ้นทุกที กองทัพพระยาตากเริ่มขยายกำลัง มีทั้งทหารใหม่และชาวบ้านที่สมัครใจ การฝึกซ้อมเป็นไปอย่างเข้มงวด ช้างศึกและม้าศึกถูกเตรียมพร้อม ทุกอย่างบ่งบอกถึงการฟื้นคืนกำลัง เสบียงหลั่งไหลเข้ามาจากรอบด้าน ชาวบ้านนำข้าวปลาอาหารมาถวาย ช่างเหล็กตีดาบและหล่อปืนใหญ่ หญิงชาวเมืองช่วยทำอาหารเลี้ยงกองทัพ การเตรียมการทุกด้านคืบหน้าไปอย่างมั่นคง ณ จันทบุรี พระยาตากเริ่มยืนหยัดเป็นผู้นำแท้จริง เบื้องหน้าเขาคือกองทัพนับพัน เบื้องหลังคือประชาชนที่พร้อมสู้เคียงข้าง แสงทองแห่งรุ่งอรุณส่องขึ้นเหนือกองทัพ นั่นแสดงถึงการกู้ชาติได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว